สวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน สองเทสโลนิกาบทที่หนึ่งนะครับข้อหกถึงข้อที่สิบผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความยุติธรรมของพระเจ้าในการพิพากษาในพระคัมภีร์ตอนนี้ต่อจากในข้อที่ห้าบอกว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ทรงยุติธรรมพระองค์ได้ประทานพระพรให้กับคนที่อดทนในการติดตามพระองค์พอมาข้อที่หกพระคัมภีร์จึงได้กล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นการยุติธรรมที่จะเอาความยากลำบากไปสนองคนเหล่านั้นที่ก่อความยากลำบากให้กับท่านทั้งหลายและที่ทรงให้ท่านทั้งหลายได้รับความยากลำบากนั้นได้รับความบรรเทาด้วยกันกับเราเมื่อพระเยซูเจ้าจะปรากฏจากสวรรค์ในเปลวเพลิงพร้อมกับหมู่ทูตสวรรค์ผู้มีฤทธิ์ของพระองค์และจะลงโทษสนองคนเหล่านั้นที่ไม่รู้จักพระเจ้าและแก่คนที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราคนเหล่านั้นจะได้รับโทษอันเป็นความพินาศนิรันดร์และพรากจากพระพักตร์ของพระผู้เป็นเจ้าและจากพระสิริแห่งอานุภาพของพระองค์ในวันนั้นคือวันที่พระองค์จะเสด็จมาเพื่อรับเกียรติเพราะธรรมิกชนของพระองค์และเพื่อให้เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่คนทั้งปวงเพราะท่านก็ได้เชื่อคำพยานของเราจริงๆแล้วในข้อที่สิบเราจะสังเกตว่าวันที่พระองค์เสด็จกลับมาพิพากษา จะเป็นวันที่พระองค์เสด็จมาเพื่อได้รับพระเกียรติและความยุติธรรมตามคำทำนายในพระคัมภีร์สังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้การที่พระองค์เสด็จกลับมา มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจกับคนของพระองค์ที่อัศจรรย์ใจไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้ว่าพระองค์เสด็จมาแล้วก็อยู่ดีๆพระองค์ก็มาแม้พระองค์จะ ตรัสกับเราและเรารอคอยพระองค์เช่นนั้นแต่มันจะอัศจรรย์ใจมากเพราะว่ามันจะอลังการเกินความเข้าใจในวันนั้นพวกเราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นจะมีความรู้สึกอลังการมากสำหรับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเราได้แชมป์ไปในปีสองสี่สองห้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าการจัดงานในการเฉลิมฉลองแชมป์ยังไม่มาแต่วันนั้นเขาบอกว่ามันจะอลังการมากนะครับผมคงจะไม่ไปกับเขาหรอกครับเพียงแต่ว่าอยากจะดูผลว่ามันจะอลังการขนาดไหนมันคงจะตื่นเต้นเพราะว่าในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาสายตาทุกคู่จะเพ่งไปที่พระองค์และคนทั้งปวงที่ตายไปก่อนหน้าแล้วจะเป็นขึ้นมาพร้อมกับธรรมิกชนที่พระองค์ทรงรับไป อยู่พร้อมกับพระองค์ ในสวรรคสถานและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งมีการพิพากษา มันจะเป็นความอลังการอย่างมากนั่นเองในวันนั้นอันที่หนึ่งครับพระองค์จะลงโทษต่อคนที่ข่มเหงคนชอบธรรมในข้อที่หกบอกว่าจะเห็นความยุติธรรมจากพระเจ้าเพราะว่าคนเหล่านั้นเคยข่มเหงคริสเตียนและคนนั้นจะต้องรับโทษจากการข่มเหงคริสเตียนอันที่สองพระองค์ลงโทษต่อคนที่ไม่เชื่อพระองค์ให้โอกาสกับทุกคน แต่คนเหล่านั้นเลือกที่จะไม่ฟังพระองค์ และสุดท้ายเขาต้องพลากจาก พระสิริของพระองค์นิรันดร ไม่มีโอกาสจะได้ รับพระสิริจากพระเจ้าอีกแล้ว พระเจ้าให้โอกาสกับมนุษย์ เราเองประกาศพระนามพระเจ้ากับเขา ในวันนี้เราทำเต็มที่ครับ และ วันสุดท้ายเขาจะไม่มีโอกาสจะแก้ตัวใดๆได้เลย อันที่สามครับ ในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาพิพากษา พระองค์จะปลอบโยนบรรดาคนที่ได้รับการข่มเหงมาเพราะนามของพระองค์นะครับ ในข้อที่เจ็ดก็ได้หนุนน้ำใจเราบอกว่า และที่ทรงให้ท่านทั้งหลายที่รับความยากลำบากนั้นจะได้รับความบรรเทาด้วยกันกับเรา เปาโลเองก็ทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์ ชาวเทสะโลนิกาก็ทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์ พวกเราเองเหมือนกันครับ เราทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกันนะครับ บางคนบอกฉันไม่เห็นได้ทนอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับ การที่เราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า ในสายตาคนอื่นที่มองเรา การดูถูกดูแคลนต่างๆ หรืออะไรก็ตาม ขอให้อดทนเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าครับ เพราะในวันนั้นเราจะได้รับการปลอบโยนโดยพระองค์ ขอให้อดทนเพื่อพระองค์ครับ วันสุดท้ายพระองค์เสด็จกลับมาพิพากษา พระองค์ลงโทษคนที่ข่มเหงคนชอบธรรม ลงโทษคนไม่เชื่อ และจะปลอบโยนประทานบำเหน็จให้กับคนที่อดทนเพื่อพระองค์ อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงยุติธรรมเสมอในการพิพากษา และข้าหลายรอคอยวันที่พระองค์เสด็จกลับมา จึงอดทนในโลกนี้ดำเนินชีวิตตามคำของพระองค์ ยินดีลำบากในการติดตามพระองค์ต่อไป อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เจริญพรครับ